On a roof.
ไม่เห็นมันจะบินเลย
Late at night, the stars put on such a show.
บอกให้ลุงทอดร้องเพลงไทยดิ อยากฟังเพลงไทย
ถามมันดิ
มีผู้บ่าวสามน้อยยืนท่าคอยสาวนางหนึ่ง หัวใจซึ้งผู้สาหักสละน้อยอยู่สูง
ยูยูยูรู้จักเอจอห์นนี่โอเซนไหม
จอห์นนี่โอเซ
เอ้าที่มันร้องหมอลำเป่าแคนไง
อ๋ออ๋ออ๋ออ่าฮะ
ที่มันอยู่อีสาน
อ่าฮะ
ที่มันเป่าแคนแล้วมันทำงี้ด้วย
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
จอห์นนี่โอเซนนะนะ โอ้สุดยอด
สุดยอดเนาะ
อันนั้นมันร้องกรหมอลำได้ด้วย
เออ สุดยอด
เออสุดยอดเลย
เดี๋ยวจะติดต่อให้ให้เขามานวดบ้าง
เออ กวนเป็นเหมือนกันนี่
<laughs> ไม่เขาเรียกนวด
แสดงว่าไม่รู้จัก
เอาแล้วแล้วหมอลำรู้ไหมเวลาเขาขึ้นเพลงเขาเรียกว่านวดนวดเรื่อง
นวดเรื่องเหรอ
จริง
มันเงี้ยนะ
<laughs> อันนั้นอันนั้นอันนั้นไอ้ไอ้กินหญ้าอันนั้นคนละ
รู้นี่ว่า
คนละแบบ
กินยา
อยากได้อยากได้อยากได้
อยากได้ แต่ไม่มีปัญญาทำ
อ่ะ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  See the sky? Whenever you feel sad, you look up at the sky and you see everything that can be.
Were you a nice little friend? No, Tyra's got one.
I'm gonna go to the museum.